เรายังไม่ได้ถ่ายนะ
ดูดูดูเบื้องหลังการทำงาน
ป้าไทยบ้านล่ะ
ไปแล้วป้าไทยบ้านขึ้นไปแล้ว เบื้องหลังการทำงานของ YouTube นะฮะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ
นั่นทำอะไรก็ต้อง นะเปิดกล้องนะต้องสวัสดีเดินมา
เห็นเสือพาไปบอกว่ามะละกอสุก
แม่นแล้ว
มันก็ ของชอบย่าอยู่แล้ว
อ่าสุกพร้อมกันสองลูกเลย
ป้าดีโทมาดูกัน คือย่าจะชอบมากเมื่อคืนนี้ค่อยกินหมดเลย
เหรอ
ไม่แบ่งใครเลย
แต่มีเงื่อนไขนะ
ว่า
ก่อนเก็บมะละกอต้องร้องเพลงแอนอรดีก่อน หนึ่งสองสาม
เปลี่ยนเปลี่ยน
ร้องดีๆสิ
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของอายได้บ่ โทษ โอ้ยได้คนนี้ก็ดีแล้ว
รู้สึกจะติดเพลงนี้นะช่วงนี้นะ
ติดเพลงนี้
วันหนึ่งฟังประมาณแปดสิบรอบ
แปดสิบรอบแล้ว อันนี้คนปลูกไม่ปิดนะคะคนไม่ปลูกมาปิดเลยนะคะ เอฟ ซี
ระวังหล่นใส่หน้านะนั่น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 
โอ้ ลูกนี้ ลูกนี้ก็ปิดเลยนะเสือเนาะ
อืม
เพราะว่า แต่
จึ๊กมาอ่ะถือสองลูกทีนี้
ป้า
แล้วก็ทำตาสวดเหมือนที่ลุงไม่ให้ทำนะแต่เราจะทำนะ
โอ้
เออกล้องมันโอมด้วยนี่
โอ้ ค่ะ เอาเอาบ่มไว้ก่อนนะเสือเนาะ
อืม
พรุ่งนี้ค่อยเอาลงไป
อีกสองวันค่อยลงไปก็ได้อืม
อีกสองวัน เพราะมันยังไม่สุก
อืม
ดูสิไปเราไปดูต้น ปอเทืองกัน
ปอเทืองกันต่อนะฮะ อันนี้แปลงนี้เป็นของ ป้าสานะฮะแปลงหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นของป้าสาหวาน
ป้าบอกว่าตรงที่ไม่มีแล้วเราย้ายไปใส่เอาเนาะ
ย้ายเสือได้วิธีแล้วนะย่าเสือว่าง่ายที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
ช้อน
ช้อนเหรอ
ช้อนงัดขึ้นมาเหมือนเรางัดเห็ดเผาะนะ เอาช้อนเลยช้อนอันหนึ่ง
นี่คือเอาไม้เสือ
ช้อนเหมือนกันช้อนเหมือนกันไม่ต้องเอาไม้อืม ก็เอาเอาตรงด้ามช้อนนั่นแหละแงะดินออกมาแล้วก็เออง่ายที่สุดเลย
เงียบ ก่อนลงเงียบเลยเงียบไว้เงียบไว้
อืมไม่ต้องหาไม้ไม่ต้องทำให้มันเจ็บมือ ช้อนง่ายสุดแล้วช้อนเหล็กไอช้อนสแตนเลสแบบยาวอ่ะ นั่นแหละ
งัดขึ้นเงียบเงียบเงียบลงไปเลย
เออ
ก่อนลง
ใช่ ตรงไหนมันแน่นเกินแล้วก็ใส่กระป๋องใส่ครุไปแล้วก็เดินไปจุดที่มันไม่มีแล้วก็ใช้ปลายช้อนนั่นแหละ
นั่นแหละใส่คู่ใส่
เออใส่ครุก็ได้ใส่ถาดก็ได้
ตรงนี้ห่างห่างพี่น้อง
นั่นแหละ
ว่าตรงนี้มันที่ที
เออ ไอ้ข้างนอกนะแทนที่จะสวยใช่ไหมมันมาสวยอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างในมอง
นี่แหละ
เดียว
เอฟ ซี พี่เสือคิดว่าวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วเนาะเหมือนเราไปหาเห็ดเผาะนะ
ขอขอบคุณคุณแม่ซูซาน่า
ครับ
ได้เลี้ยงเราที่นา
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่ซูซาน่าเลี้ยงทุกคนทั้งนา เมนูอะไรบ้างย่าชิ
เดี๋ยวไปถามแม่ครัวใหญ่ก่อนว่าถามกันว่าจะเอาอะไรบ้างเราบอกว่าเราจะไปกินอะไรนะ
ข้าวขาหมูกับปลาเผาบ่ปลาเผาให้ป้ากับน้องโอมเอ้ยน้องน้ำมนต์พูดผิด
ข้าวผัดข้าวผัดให้น้องน้ำมนต์
จะก็มีปลาเผาด้วยใช่ไหม โอ้ยตรงนี้ไม่มีสักต้นเลย เนี่ย เนี่ยตรงนี้โล่งหมดเลยคุณผู้ชม นะมันเป็นงอกรวมกันนะฮะ อยู่บนหม่องนี่นะฮะนี่แหละคือสิ่งที่ต้องทำนะ ย้ายต้นปอเทืองนะครับ คาดว่าวันนี้คงจะได้ลงทำ นะหลังจากที่รอมาสองวันแล้วนะฮะฝนมันตกนะครับ
ห้องห้องสองห้องนะคะ
มา อัปเดตห้องน้ำนะฮะไม่ได้พามาชมหลายวันนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้การดูแลนะฮะภายในก็ นะค่อนข้างจะสะอาดเรียบร้อยเกือบทุกห้องแล้วนะฮะ
ก็โอเคค่ะ น้ำก็
มาดูห้องเสือพาไป
โอ้ยห้องดาด้านี้
ดาด้ามาดูซิให้กี่คะแนน
ไม่มีเลยนะ
มาดูห้องเสือซิให้กี่คะแนนนี้ห้องดาด้าเหรอ
เออมาดูเลย
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้รอยใหม่นะคะอันนี้คือ
อันนี้รอยใหม่
เออรอยใหม่น่าจะเป็นน้องแมวหรือเปล่า
อาจจะเป็นแมว
เออ
นะฮะแต่ยังมีขอบขอบข้างๆนะดาด้า
นี่ เออไม่เป็นไรขอบข้างๆนะ
นี่นี่ นี่นี่นี่
เดี๋ยวสีมันลอก
อันนี้ห้องดาด้านะคุณผู้ชมนะฮะก็ยังมี นะด้านข้างเนี่ยนะฮะเป็นคราบโคลนอยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะ
อืม
อืมนะครับ
แต่มันก็ยังเห็นอยู่นะเสือด้านหน้าน่ะเนี่ยเราก็ตรงไหนที่มันยังมีจุด
คือช่วงที่ผ่านมาเราเน้นในห้องก่อนนะฮะมันก็ยังมีข้างนอกบ้างเนาะนะคุณผู้ชมนะ
เออเน้นในห้อง เออมีข้างนอกเดี๋ยวเราค่อย ทำอีกเนาะ
อืม
เนี่ยที่มันเป็นจุดๆอยู่บางจุดนะคะ
ครับ อันนี้ห้องคู่หู คู่หูยังไม่กลับมา
อืมมันจะเป็นจุดๆมันจะเห็นชัดเจนเดี๋ยวเราค่อยทำเนาะแต่ว่าในห้องนี้ก็คือ
สงสัยจะต้องมาทำให้คู่หูแล้วนะฮะ คู่หูไปดูแลคุณตาคุณยายนะฮะ
สะอาดถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ
อันนี้มัน
ถือว่าผ่าน
มีจิ้งหรีดมาได้ยังไงเนี่ย
นะ
นี่จิ้งหรีดมันมาได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยถ้ามีไฟนะยิ่งจะมีเยอะ
อ๋อมันมาตามไฟ
เออแต่นี่ยังไม่มี
อ๋อเพราะกลางคืนเราเปิดไฟโซลาร์เซลล์
เออไฟโซลาร์เซลล์
อ๋อ
ก็เราอยู่ในทุ่งนาแมลงมันเยอะไง
อืมอืมอืม
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลบตรงที่มันยังตกค้างที่มันยังไม่หมดเนาะแต่ว่าในห้องนี่โอเคแล้วถือว่าผ่าน
ครับ อันนี้ห้องใครนะห้องแอนป่ะ
เออ
แอนแฟมิลี่
ถือว่าผ่านเนาะ
ผ่าน
เออถือว่า
ในห้องย่าชิ
ก็ นี่
อันนี้ห้องของอินทิรา
ห้องเด็ก
ห้องเด็กน้อยมีจิ้งหรีดอีกเหมือนกันน่ะ
อ้าวมีเหรอ
นั่นไง
อ๋อนั่นแหละที่บอกว่าปิดไว้เอาเอามันขึ้นก่อน
มันจะขึ้นมาได้ยังไงล่ะใครจะจับ
เอาเราก็เอาไม้ให้มันไง
บาสอะได้
เอาก็มีมันมีไม้อยู่
ดูคุณผู้ชมดาด้าเป็นคนจิตใจดีมาก จะไปเอาน้องจิ้งหรีดออกมาจากโถส้วม
เออถ้าเราปิดไว้ก็สุขสารมันนะมันตกอยู่ในนั้นนะ ถ้าเราปิดไว้เลยมันจะได้ไม่มีอะไรตกลงไปไง ไม่มีตั้งสองตัวเลยนะ
แล้วมันจะมายังไงทีนี้มันกระโดดใส่ใบไม้เหรอ
เออมันก็เกาะใบไม้ขึ้นมาไงนี่ไง เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วนี่
อ๋อจับได้เพราะยังไม่ได้ใช้งาน
อืมแต่ว่าอันนี้มันมัน
มันตุยแล้วเหรอ
เออ
อ๋ออีกตัวมันตุยน้ำแล้ว
อืมเราต้องปิดไว้ เราต้องปิดไว้ไงเพื่อกันแมลงตกลงไป
เราต้องปิดนะเอาตรงๆเราต้องปิดนะ
ไม่อย่างน้อยคือ
นอกจากแมลงก็กลัวในเรื่องของนั่นแหละ
ถ้าเราไม่กินมันก็ช่วยชีวิตมันให้มันรอดไป
งู อืม
แต่ถ้ากินก็เราก็
บางทีเรากลัวงูไงคุณผู้ชมต้องปิดไว้นะฮะ วันดีคืนดีงูมาอยู่ยุ่งเลยนะ อ่ะปิดหมดแล้วเนาะ อ่ะของพี่เสือยังไม่ปิดเหรอ ของพี่เสือสะอาดมากนะเนี่ยนะฮะ เหลือนะคราบปูนนะด้านในนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกห้องนะครับเพราะเวลาช่างเขาฉาบเนาะนะครับ มันก็จะมาตกอยู่ตามขอบๆนั่นเองนะ
ศาลาหลังสีทอง ศาลาที่สี่แล้ว โอ้อยากย้ายเต็มหน้าเลย อยากย้ายมันทำไอ้แมงมุมมันทำนั่นมันมันพ่นใยนะ แล้วเราเดินมาแล้วก็ติดตาติดหน้า นี่นะต้องไล่แมงมุมออกก่อน ไปไปไปรำคาญรำคาญ ออกไปออกไปออกไป เสร็จเรียบร้อย สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยสวยงามนะครับ ภารกิจยามเช้าวันนี้นะฮะ กุหลาบแดงแป๊ดนะเป็นช่อใหญ่ๆนะฮะ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามห้าดอกนะในช่อเดียวนะครับ สวยมากนะครับ แต่อันนี้เขาเป็นคนที่นะรักเดียวใจเดียวนะฮะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเนาะนะครับ ออกดอกหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมนะครับ ไม่มีหมู่นะฮะ น้องบอกฉันไม่มีหมู่นะโอ้โหอันนี้ก็ดอกดอนหญ้าสีส้มนะฮะเข้ากับวันนี้พอดีเลยนะวันพฤหัสบดีนะ ดอกดอนหญ้าสีส้มเนาะงามมากนี่ก็เทียนหยดนะฮะ นี่นะครับลักษณะของลูกเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคล้ายๆหยดเทียนน้ำตาเทียนที่มันหยดลงมานั่นเองนะฮะ คนไทยก็รู้จักตั้งชื่อได้ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ เทียนหยดนะฮะ กล้วยไม้สีขาว บริสุทธิ์สดใส กล้วยไม้สีม่วงนะโห ออกพร้อมกันสองช่อนะฮะ จากกระถางเดียวกันนะครับตอนนี้นะฮะ กล้วยไม้สีทูโทน
ให้ค่อยร้องเพลงแล้วมาตั้งชื่อให้ค่อยแม่